จะนานเลยนะ
อืม อันนี้มือนี้เป็นไร
โอ้ เจ็บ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 
เจอเหรอ
เจ็บเจ็บ
อ๋อเจอ
ยาย
โอ้
เจ็บมือเป็นน้ำมันอะไรยาย
น้ำมัน
อืม
เลี้ยงพาเดี๋ยวเสือสมัย
อ๋อ
มาเสือสมัย
บอกว่ามันช่วย
กินแล้วก็กินนะ
ไม่ใช่กินแล้วผมเป็นอันนี้นะกลายเป็นปอบไม่เอานะ
ไม่เป็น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 
ไม่เป็นนะ กินแล้วเป็นไม่เอานะ
อืมอืม
เอานะผมจะกินเลยนะ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีอ่าเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมตักนะก็วันนี้นะอ่าผมเนี่ยได้เดินทางกลับมายังบ้านยายปอบเป็นรอบที่สองนะครับผมก็วันอ่าวันที่สองนะ ก็จากวันก่อนเนี่ยอ่า ยายปอบเนี่ยได้อ่าสู้กับอ่ายายปอบเขาได้สู้กับยายปอบดำนะก็เป็นปอบคนน้องนะทุกคนเพื่อที่ว่าอ่าเพื่อที่จะปกป้องผมกับน้องฮันจาก อ่าวันก่อนนะก็ อ่าตอนนั้นผมรอดไปได้เพราะยายปอบขาวนั่นแหละเขาช่วยผมไว้ วันนี้อ่าผมก็เลยอ่าจะกลับมาดูอาการยายปอบขาวนะว่าเขาเนี่ยอ่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่านะทุกคนส่วนผมเองก็ได้รับบาดเจ็บ นิดหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยอ่าได้อ่ามีการบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเหมือนกันผมก็เลย อ่าจะกลับมาดูเขาก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยยังอยู่ที่กระต๊อบหลังนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาเนี่ยได้เดินทางเข้าไปในป่าลึกกระต๊อบอีกแห่งแล้วนะนี่ไม่มั่นใจเหมือนกันทุกคน วันนี้ผมก็เลยอ่ากลับมาแล้วก็วันนี้ก็กลับมาคนเดียวทุกคน ก็โอเคทุกคนเธอเธอถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยอ่าเข้าไปข้างในดีกว่าก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นี่ตามมาให้ผมด้วยนะครับผม โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่า โอเคครับทุกคนโอ้โหบรรยากาศ เป็นกล้องมันมัวมัว ทุกคนบรรยากาศวังเวงมากเลย ก็ ไม่รู้ว่าผมมาถูกวันไหมนะแต่ว่า เห็นคุณยายบอกว่าคุณยายจะอยู่อ่า อีกแค่วันเดียวนะทุกคนก็น่าจะเป็นเช้านี้แหละ ผมก็เลยต้องรีบมาหายายก่อนก่อนที่ยายเนี่ย จะกลับลงมาในกระต๊อบนะก็วันนี้นะผมก็ รู้สึกว่าไม่อยากพลาดเหมือนคราวก่อนก็เลยได้นำของป้องกันตัวมาด้วยนะ ก็กลัวจะเป็นเหมือนคราวก่อนนะทุกคนแต่เราไหว้ศาลตายายก่อนนะ เผื่อเขามีเผื่อมีอะไรจริงๆอ่ะ คือเราคาดการณ์ไม่ได้เราได้เจออะไรบ้างเราเราก็ไหว้ขออ่า ขอให้เขาคุ้มครองเราก่อนนะทุกคน โอเคครับก็เผื่อมีอะไรเนี่ยเราจะได้อ่าเขาอาจจะช่วยเราก็ได้นะ พอปอบดำตัวเมื่อวานไอ้วันก่อนเนี่ย อาจจะออกมาอีกนะทุกคนก็โหต้องบอกก่อนว่า วันก่อนที่ผมมาต้องบอกว่าน่ากลัวมากทุกคน อยู่ๆอ่ะอ่าเขาก็โผล่มาจากป่านู้นนะทุกคน แล้วก็เหมือนจะเข้ามาทำร้ายผมแล้วโชคดีมากที่อ่า ยายนะยายยายปอบขาวเนี่ยเข้ามาช่วยผมไว้ทันนะ คือเข้ามาช่วยผมแล้วก็เบิ่มว่าพยายาม แบบยื้อน้องตัวเองไว้ไม่ให้มันทำร้ายผมอะ แล้ววันก่อนผมกับน้องฮันเนี่ยไม่ได้พกอะไรติดตัวมันสักอย่างนะทุกคน โหโชคดีมากผมก็แต่ว่าถึงเจอเขาจริงผมก็กะจะวิ่งแหละผมไม่ได้กะจะมาท้าเขาหรอก คือมาวันนั้นก่อนวันก่อนไม่ได้กะจะมาปะท้าคือกลัวกลัวเขาเลยแหละ ก็วันนี้ก็ได้เดินทางกลับมาอีกครั้งนะ ก็เห็นยายปอบบอกว่าจะอยู่บ้านที่นี่อีกวันหนึ่งนะทุกคน ก่อนที่จะขึ้นไปบนเขา บนกระต๊อบข้างบนนู่นน่ะ เขาก็จะอยู่ที่นี่อีกวันหนึ่งผมก็เลยอ่ากลับรีบกลับมาตามหาเขานะทุกคน รีบกลับมาหาเขา ก็คืออยากจะมานั่งคุยกับเขานั่นแหละ ก็คือจะกลับมาหาเขา ไม่รู้ว่าจะได้เจอเขาอีกเมื่อไหร่นะทุกคน ค่อนข้างที่จะเจอตัวยากพอสมควรเลย ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาเนี่ยไม่สบายนะ เฮ้ย ยาย ยายครับ ทุกคน บรรยากาศอะไรไม่รู้นะทุกคนดูดิ ตอนนี้คือตอนเที่ยงนะครับทุกคน ตอนเที่ยงตรงเลย ผมเดินทางมาจากบ้านประมาณสิบเอ็ดเอ้ยสิบโมงกว่าเนี่ย ตอนนี้คือตอนเที่ยงตรงนะ นี่คือตอนเที่ยงตรงทุกคน แต่ว่าบรรยากาศมันแบบ ขนลุกไงไม่รู้ เหมือนวันก่อนเลยอะบรรยากาศ แต่ผมไม่ได้เสียงคอนะไม่ได้เสียงคอเลยเลยวันนี้ ดูจะปอบขึ้นไป ข้างบนแล้วไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าจะปอบขึ้นไปอย่างกระต๊อบหรือเปล่า อืมทำไมจามอะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยวะทวนท้องฟ้าดิ ในกล้องข่าวไม่รู้แต่ว่า อ่าข้างนอกนี่มืดตึ๊บเลยนะ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูยายก่อนนะ ผมไม่กลัววันนี้ผมไม่กลัวนะผมได้พก อ่ามีดหมอเลยทุกคนก็เป็นมีดลงอาคมนะ พกมาเพื่อป้องกันตัวนะถ้าไม่เจอยายปอบเขาแต่ว่า ดันไปเจอยายปอบดำเหมือนรอบที่แล้วเนี่ย ผมจะได้อ่า พกอาวุธออกมาป้องกันตัวได้นะทุกคน แต่ผมเจ็บแขนซ้ายไงไม่รู้ทุกคนรู้สึกว่าเจ็บแขนซ้ายมากเลย ไม่รู้ทุกคนยังจำได้หรือเปล่านะอ่า ก็เมื่อน่าจะเกือบอาทิตย์แล้วมั้ง ผมเนี่ยได้ไปนอนยังห้างสมิงแล้วก็เหมือนได้โดนอา สมิงเนี่ยข่วนแขนไปทีนะทุกคนแถวเนี้ย แขนซ้ายทุกคนข่วนแขนซ้ายแล้วก็รู้สึกว่า ปวดแขนซ้ายมากปวดตั้งนานแล้วคือมันไม่มีรอยแผลข้างนอกทุกคน ลองดูนะมันไม่มีรอยแผลข้างนอกแต่ว่ามัน ปวดข้างในอะปวดมากเลย อันตรายว่ะ เสียวหลังเลยลูก ยาย ยายครับ คุณยายปอบขาวเองก็มามาหายหายนะ คือผมเจอเขาบ้างไม่เจอเขาบ้างนะอันนี้ก็ น่ากลัวแต่ว่าเขาเองก็คุยรู้เรื่องไงประเด็นนะ ผมกลัวนะคือกลัวยายปอบขาวนี่แหละไอ้ปอบดำนี่แหละ ไม่เจอยายเขาเลยนะ หรือว่ายายเขาจะ ขึ้นไปยังกระต๊อบกลางป่าแล้วเปล่านี่ไม่มั่นใจนะทุกคน กระต๊อบเขาเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรเลยนะทุกคน ไม่เจออะไรเลยอะ ยาย ยายครับ แมงมุมเลย เสียงอะไรวะ ท่าไม่ค่อยดีเลย ผมได้ยินเสียงบางอย่าง ผมไม่รู้เป็นเสียงอะไรนะ แต่ตอนนี้คือผมเนี่ยไม่เห็นอ่ายายปอบขาวเลยทุกคนเอ้ยใช่ไม่เห็นยายปอบขาวแล้วก็ ยังไม่เห็นยายปอบดำด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่ายายปอบขาวเนี่ยได้ขึ้นมายังอ่า ข้างบนเราหรือยังนะก็ข้างบนก็ต้องบอกก่อนว่า อ่า นู้นขึ้นมาบนนู้น ไกลมากทุกคนต้องบอกว่าไกลมากจริงๆแค่สองครั้งที่ผมเคยขึ้นไปแล้วก็เหนื่อยมาก นี่จะต้นจนต้องนอนค้างที่นั่นนะ คือคนเดียวเราเนี่ยจะ อ่าผมเนี่ยจะขอเข้าไป นั่งรอคุณยายที่กระต๊อบสักพักหนึ่งนะ ก็ถ้าไม่เจอคุณยายจริงๆผมก็น่าจะต้องเดินทางกลับนะ ถ้าไม่เจอยายจริงๆก็แปลว่ายายเนี่ยได้ เดินทางกลับขึ้นมายังบนเขาแล้วทุกคน โอเคครับผม นะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ขึ้นไปนั่งรอคุณยายบนบ้านก่อนนะ ก็ สภาพไม่เหมือนคนที่อ่าไม่เหมือนบ้านที่อ่ามีคนนอน ค้างคืนเลยนะ ก็ไม่แน่ว่าคุณยายนะอาจจะขึ้นไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเปล่านี่ไม่มั่นใจนะ กองไฟก็ไม่ได้จุดเลยนะทุกคน ก็คือผมไม่มั่นใจว่าคุณยายเนี่ยได้ ขึ้นไปตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่านะทุกคนแต่เขาบอกผมว่าเขาเนี่ยจะอยู่ต่ออีกวันหนึ่งนะแล้วตอนเย็นๆเขาจะขึ้นไป เขาบอกผมอย่างนี้ผมก็เลยอ่า ขึ้นมาหาเขาแล้วทุกคน แต่ก็ไม่เจอวี่แววเลยทุกคน แล้วก็ รู้สึกวังเวงไงไม่รู้ทุกคน ตั้งแต่เดินเข้ามาก็คือบรรยากาศนี่คือ มืดครึ้มมากทุกคนต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศนี้มืดครึ้มมาก แล้วก็เหมือนแบบยังไงต้องบอกว่ายังไง โอเคฟ้าสว่างละอย่างนี้โอเคหน่อย เนี่ยมันเพิ่งจะมาสว่างตอนนี้ทุกคน อยู่เหมือนเหมือนฟ้าปิดอะทุกคน ทุกคนเห็นปะ ตอนนี้แสงเพิ่งจะเข้านะ ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาที่เนี่ย เหมือนมีคนจ้องมองผมตลอดเวลาไม่รู้เป็นยายปอบดำหรือเปล่านะ แล้วฟ้าก็ครึ้ม ฟ้าเพิ่งจะมาสว่างนี่แหละ แต่ก็ขอให้อย่าเจอยายปอบดำนะตอนนี้ยังไม่อยากจะเจอสักเท่าไหร่นะ ถึงจะเอาอุปกรณ์ป้องกันตัวมาก็เถอะแต่ว่ายังไม่อยากจะเจอเท่าไหร่ ผมอยากมาหายายปอบขาวมากกว่าซึ่งผมเนี่ยไม่ได้มาหาเขา นานมากแล้วผมคิดถึงเขาด้วยแหละก็คืออยากจะมา นั่งคุยเล่นกับเขานะ โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าเจอเขาจริงๆนะผมจะ ถ่ายทุกคนดูนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าไม่แน่อาจจะรอเกอร์ก็ได้ก็คือ ไม่แน่ว่ายายเขาเนี่ยอาจจะขึ้นไปบนเขาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ได้ถ้าไม่เจอจริงผมเองก็คงจะต้อง กลับนะทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ก็รอมา ไม่นานทุกคนประมาณ สิบยี่สิบนาทีมั้ง ก็ยังไม่เห็นวีแววเลยนะผมไม่รู้ว่ายายเนี่ยกลับไปหรือยังนะ แต่ผมรอมาก็ถึงจะไม่นานมากแต่ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนยายจะกลับไปนะทุกคน ก็ถ้ายายกลับไปจริงๆผมอาจจะไม่รอนะรู้สึกว่า วันนี้รู้สึกไม่ค่อยดีด้วยมาคนเดียวได้รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวจะกลับแล้ว ยาย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงบางอย่างในป่าทุกคน เฮ้ย เพื่อนนี่คือยายนะผม ยาย หรือผมหูแวววะ น่าจะหูแววเองนะ เฮ้ย คุณยายมาแล้ว คุณยายยังไม่กลับนะ ผมเจอยายแล้ว
มาวะ
ครับ ผมมาหายายมาเที่ยวหายายครับ
อ๋ออันนี้เหรอ
ครับผมผมเองผมเอง มันก็ผมมายายผมจำได้ไหมเนี่ย
จ้าจ้าค่ะ
ยายขึ้นมาพักก่อนครับผม
จ้า
โอ้ผมนึกว่ายายกลับไปแล้วนะยายไปไหนมาเนี่ย
พาพามา
ไปหาพัก
จ้า
อ๋อ ผมก็นึกว่ายายอ่า กลับไปแล้วนะตอนแรกผมมานั่งรอยายนานเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ แล้วก็พาพามา
นั่งก่อนครับนั่งก่อนนั่งก่อน โอเค ผมให้ผู้ใหญ่นั่งบนผมนั่งล่าง อ่าเป็นไงบ้างยายห้าพักได้ปะเนี่ย
ได้แล้วเนี่ย
ได้นิดหน่อยใช่ปะ
อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอตั้งกล้องคุยกับยายนะทุกคนเดี๋ยว อ่า ผมจะนั่งคุยกับยายพักหนึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกลับทุกคนโอเคเราเจอยายนะ ก็โอเคครับตอนนี้ผมก็อ่าอยู่กับยายนะ ยายนั่งล่างเหรอ โอเคยายนั่งล่างเลยนะ ก็อ่าผมเนี่ยได้มานั่งคุยกับยายรอบนี้น่าเป็นรอบที่สองน่าจะของเดือนนี้นะคนก็ค่อนข้างที่จะนานเลยนะ
อืม อันนี้มือนี้เป็นไร
โอ้ เจ็บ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 
เจ็บเหรอ
เจ็บเจ็บ
อ๋อเจ็บ
ยาย
โอ
เจ็บมือ
้ เป็นอะไรเจ็บ
ผมเป็น
ข้อมือ
ผมไปนอนห้างมายาย
จ้า
ไปนอนห้างสมิงมาแล้วตอนนั้นเจอเหมือนจะเป็น เสือสมิงมั้งผมลงไปห้างไงแล้วเหมือนโดน เสือมันข่วนไงมันแบบเหมือนมันมันข่วนตรงแขนผม
อ๋อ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 เดี๋ยวเจ็บมากเลย
เจ็บมากเลย
เดี๋ยวยาย ให้กินยานะ
ฮะ
ให้กินยา
มียายายมียาเหรอ
นี่ค่ะ
คนยาเขาใช้ผมกินยาไม่รู้ว่ายา ยามียายาเลย
เนี่ย
ฮะ
อันนี้ยากิน นี่น้ำอืม
มีน้ำแล้ว
เออนี่ยาต้องเป็น
นั่นขอดู
อันนี้ น้ำมา
น้ำมัน
ทาให้อืม
ทาให้ทาตรงไหนทั้งแขนของผมเหรอ
จ้ะ
อ่าดูดิ ทั้งแขนผมเลยนะ
จ้ะ
เป็นน้ำมันอะไรยาย
น้ำมัน
อืม
เลี้ยงพาเดี๋ยวเสือจะมี
อ๋อ
มันเสือจะมี
บอกมันช่วยแก้ปวดได้นะน้ำมันเลี้ยงเลี้ยงผ่าหรืออย่างเนี้ยผมไม่มั่นใจเหมือนกัน
จ้ะ อืมอืมอืม
อืม
เดี๋ยวมาหานะ
มาโอ้โอ้
อืม
คนยาเขานวดมันเย็นๆนะทุกคนรู้สึกมันเย็นๆเอ้ย
อืมจ้ะ วะอืมจ้ะวะ
เมื่อกี้เย็นๆตอนนี้รู้สึกร้อนขึ้นมาเลยนะทุกคน รู้สึกมันร้อนๆอย่างไม่รู้
อืมจ้ะ
ยาเขาเหมือนจะรู้อ่า อ่าเรียนวิชามาบางอย่างนะก็คือเป่าให้ผม ตอนแรกมันเย็นๆนะตอนนี้รู้สึกมันร้อนๆไงไม่รู้ทุกคน ตอนเขานวดๆแล้วรู้สึกมันร้อนๆขึ้นมา อืมดี รู้สึกเบาลงนะทุกคนเจ็บน้อยลงนะ ผมเจ็บมานานแล้วหลายวันแล้วทุกคนตั้งแต่ไปนอนห้างนั่นแหละ คือเจ็บแต่ยาเขาจับผมผม ปวดขึ้นมาเลย
อืมจ้ะ อืม จ้ะ อืมจ้ะ
โอ้ยของครับของครับ นี่อันนี้ยาอะไรเนี่ย
ยานี้กินเนี่ยยาชุเนี่ยอันนี้หายเจ็บเนี่ย
กินปุ๊บหายเจ็บเลย
จ้ะ
ใช่ยาย
ใช่
นี่คือยาอะไรเนี่ย อะไรดำ
เออนี่แหละยาทั่ว
ๆกินได้ไหมเนี่ยกินได้แน่นะ
กินได้
ไม่รู้ว่ายาอะไรนะคนแต่ยายเขาให้ผมกินนะแล้วก็เขาทาน้ำมันอะไรไม่รู้ให้ผมเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
นะผม
กินเสร็จแล้วก็กินนะ
ไม่ใช่กินแล้วผมเป็นอันนี้นะกลายเป็นปอบไม่เอานะ
ไม่เป็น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 
ไม่เป็นนะ กินแล้วเป็นไม่เอานะ
อืมอืม
เอานะผมจะกินเลยนะ
จ้ะ
มันขมยังไงยาย
ตรงนั้นน่ะ
ยาอะไรนะขมมากเลย อ่ะใส่กระเป๋าไว้
อืม
ให้ผมมาเนี่ย
อืมให้
ให้เหรอ
ให้
ให้เหรอ
ขาที่หลัง
พันนี้นะ
อืม
มันยาให้ให้ยาผมนะไม่รู้มันเป็นน้ำมันอะไรไม่รู้นะแต่รู้สึกตอนนี้มันรู้สึกร้อนๆมากเลยร้อนวูบวาบเลยตอนนี้ อืมเราให้ผมกินยาอะไรบางอย่างเนี่ยนะ แล้วยายเป็นไงบ้างครับเนี่ย
อืม
สบายดีไหมครับผม
สบายดีแล้ว
ผมให้ผมนะผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า อุ้ยให้กินหมากเลยเหรอ
จะมาด้วย
เออ เอาอย่างไกลเอาเดี๋ยว ยาวกินหมากเลยทุกคน ผมไม่ได้กินเลยนะ โอ้ยเยอะว่ะ
อืม
อืม
จะไปแล้ว
ผมขอดูยางยาย ยาก็พกมากเลยทุกคน ให้กินมากอะไรด้วยนะ ดูดิ
อืม
อ๋อ ขอดูชิ้นไหนชิ้นเล็กก่อน แล้วผมจะลองกินดูนะ นี่น้ำหมากนะทุกคน กินกับใบพลูป่ะ
ที่จะไปพูด
ใบพลูนะ
อืม
นี่นะทุกคน ไม่รู้ไม่รู้ตัว
อืม
กินอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
ดูดิ
ปูนี่นี่
จุ่มนิดนึง
ปูปู
ปูนิดนึง
อืม
อ๋อใส่ปูนิดนึงเขาบอก
อืม
เดี๋ยวลองกินดูนะทุกคน
อืม
ไม่เคยกินเหมือนกันก็ต้องขอบคุณที่ยายเขาท้าแชร์ผมนะผมก็เลยอ่ะจะลองชิมหมากเขาดูนะไม่รู้สูตรไหนนะ
อืม
หมากนี้ผมว่าน่าจะเก็บมาในในป่านะ อืม มันฝาดฝาดทุกคนบวกกับยาที่ผมเพิ่งกินไปมันขมๆนะ
อันนี้ฝ่าฝ่า
ก็รู้สึก อันนี้ฝาดฝาดนะแต่ผมกินยามันขมไง นี่ฝาดฝาดด้วยก็รู้สึกว่ามันทั้งฝาดทั้งขมเลยฮะ
อืม
พอเมื่อกี้ยาเมื่อกี้แบบขมติดลิ้นแหละไม่รู้เป็นยาอะไรก็ให้ผมกิน อืม ก็เพลินดีนะกินเคี้ยวเรื่อยๆให้ยาย
น้องคนเราตอนนั้นไม่รู้
น้องไปไหนไม่รู้ โอ้โหเออใช่ลืมไป
เขากลับบ้านเราไม่รู้
ทำไมไม่รู้นะก็ต้องบอกก่อนว่าวันก่อนเนี่ยอ่า ตอนผมกำลังจะกลับอ่ะคุยกับยายตอนกำลังจะกลับ น้องยายเนี่ยอ่า เหมือนจะมาทำร้ายผมนะแล้วก็ได้ยายนี่แหละ ช่วยผมไว้ทุกคนต้องบอกว่าต้องขอบคุณยายมากที่เขาอ่า ต้องขอบคุณมากที่ตอนนั้นยายเขาอยู่ด้วยคือยายเขาห้ามน้องเขาทันนะ
อืม
ไม่งั้นผมเองก็น่าจะ โดนทำร้ายแหละ ตอนนั้นผมไม่ได้พกอะไรมาเลยไงมากับน้องฮันสองคนก็ไม่ได้พกอะไรมาเลยก็คือตั้งใจจะมาหายายไงแต่ดันเจอน้องเขาก่อน แล้วยายสบายดีครับเนี่ย ดีนะ
อืม ก็ช่วยหน่อยแล้ว
ไม่ทานผักมานะได้ผักมาเนี่ยผมเออ หมอผักมาด้วย ไม่เยอะนะทุกคนติดตัวไม่เยอะแต่ว่า ตั้งใจเอามาให้ยายเลย นี่ ก็เอาให้ยายไว้กินนะ เอากลับบ้านไว้กินเข้าป่าแล้วเข้าป่าอย่างเงี้ย ก็ผมเองก็ไม่ค่อยมีงบซื้ออะไรให้ยายเท่าไหร่นะต้องขอโทษยายเลยนะเอาไว้รอบหลังถ้าผมมาผมเจอยายอีก
จ้า
ผมจะซื้อของมาให้ยายนะก็ขอโทษยายได้ผมมีแค่นี้จริงๆก็นี่เอามาจากไร่นะทุกคน
จ้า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 ไม่เป็นไร อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบใจยายนะ
อ่า อืม
โอเคทุกคนก็ มีแค่นี้ทุกคนของฝากแค่นี้จริงๆผมไม่มีอะไรจะให้ยายเลย ก็เด็ดผักมาจากไร่เอามาให้ยายนะ เดี๋ยวยายจะกลับมาเย็นนี้ใช่ป่ะ
กลับมาเย็นนี้แหละ
กลับขึ้นเขาเย็นเนี้ย
อืม
อืมเดี๋ยวเย็นนี้น้องก็อาจารย์ก็จะกลับพอดีก็ตามที่เขายายเขาบอกไว้วันก่อนไม่ได้ยายเขาบอกว่าเดี๋ยว วันนี้ยายเขาจะขึ้นไปบนเขานะช่วงเย็นก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เจอยายเขาอีกนะทุกคนอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ไม่รู้
ไม่รู้กันใช่ไหมยายจะลงมาเมื่อไหร่รู้กันเนี่ยไม่รู้กันใช่ไหม
ไม่รู้
อืมแล้วแต่อารมณ์เขานะว่าเขาจะลงมาจากไร่เมื่อไหร่นะ
เออ
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอนั่งคุยกับยายสักพักหนึ่งก่อนนะเดี๋ยว รอคุยกันพักก่อนเดี๋ยวผมจะคอยถึงจะเดินทางกลับแล้วทุกคน ก็โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อ่าคุยกับยายเสร็จแล้วยายเองก็กำลังจะ กลับเข้าไปในป่าทุกคนก็เรานั่งคุยกับยาย พักใหญ่เหมือนกันผมผมเองก็นั่งคุยกับยายไปพักใหญ่เลยก็ ตอนนี้ก็ยายเขาก็กำลังจะเดินเข้าป่าเพื่อจะขึ้นไปในกระต๊อบบนเขาทุกคน ผมเองก็น่าจะได้เวลาที่จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วแหละ ก็วันนี้ก็มาแบบต้องบอกว่ามา ไม่เสียเที่ยวทุกคนก็ยายเขาเนี่ยได้อ่า ทาน้ำมันบางอย่างนะมาที่ตัวอาที่แขนผมนะทุกคน มันจะทาน้ำมันบางอย่างอยู่ที่แขนผมแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะรู้สึกว่าตอนนี้อ่าเหมือนจะดีขึ้นนะทุกคนตั้งแต่ไปห้างแรกผมเจ็บมานานแล้วแต่ไม่ได้บอกใคร แล้วเหมือนยาเขาจับปุ๊บมันแป๊บๆขึ้นมายาเขาก็เลยเอาเอายาเนี่ยทามาให้ผมแล้วก็รู้สึกว่ามันจะ ดีขึ้นนะทุกคนต้องขอบคุณยาเขามากแล้วก็ ยาเขาเนี่ยได้ให้ยาไว้กับผมนะก็ไม่รู้ว่าเป็นยาอะไรกันแน่ไม่รู้เป็นน้ำมันอะไรกันแน่นะแต่ต้องบอกว่ายาที่เขาให้ผมกินอ่ะขมมากทุกคนแบบขมปีเลยอะ รู้สึกตอนนี้มันยังติดลิ้นอยู่เลยอะก็คุยกับเขานะยังติดลิ้นอยู่เลย ก็โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝาก คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามมาให้ผมด้วยนะผมก็ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอยาเขาเองนะก็ตอนนี้ยาเขาก็ขึ้นเขาไปแล้ว ตอนนี้ผมเองก็ต้องขอตัวเดินทางกลับกันก่อนครับผมก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากไว้อ่าฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามไว้ให้ผมด้วยนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนครับผม